สวัสดีครับผมวันนี้พี่บิ๊กมาแจกสูตรไอศครีมชาไทยนะครับ สูตรวันนี้อร่อยมากๆเลย ใครที่มาสายชาไทย ห้ามพลาดคลิปนี้เป็นอันเด็ดขาดนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมพี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เรามาลงมือทำกันเลยครับวิปปิ้งครีมที่ใช้วันนี้ใช้เป็นของชัววิปนะครับ เวลาที่เพื่อนๆจะทำให้ใช้ยี่ห้อเดียวกันนะครับ รสชาติที่ออกมาจะได้ไม่คลาดเคลื่อนไปมาก หลังจากนั้นก็ตวงวิปปิ้งครีม 300 มิลลิลิตรเลยครับ เทใส่ลงในชาม ชามต้องเป็นชามที่สะอาดไม่มีคราบมันนะครับ จากนั้นก็นำเข้าแช่ในช่องฟรีซ 15-20 นาที เพื่อให้วิปปิ้งครีมของเราเย็นจัดนะครับผม ในช่วงระหว่างรอนะครับ เราก็จะมาผสมชารอ ชาที่ใช้วันนี้นะครับ เป็นชาตามือแล้วก็ชาตามังกรบิน 2 ยี่ห้อนี้นะครับ ชาตามือจะให้ความหอม ชาตามังกรบินจะให้สีที่เข้มขึ้นนะครับ วันนี้ใช้อยู่ทั้งหมด 6 ช้อนโต๊ะด้วยกัน ยี่ห้อละ 3 ช้อนโต๊ะนะครับ ตักใส่แก้วเลย จากนั้นก็เติมน้ำร้อนใส่ลงไปแค่ 100 มิลลิลิตรนะครับ คนสักเล็กน้อยครับผม วันนี้เราจะกรองเอาน้ำชาที่เข้มข้นเลยนะครับ จากนั้นก็พักไว้ประมาณ 5 นาทีได้เลยครับ เมื่อครบเวลา 5 นาทีแล้วเราก็นำชามากรองนะครับ บีบเอาน้ำออกมาให้หมดเลยนะครับ จากนั้นก็นำน้ำชามาตวงนะครับผม วันนี้พี่ตวงได้ประมาณ 60 มิลลิลิตรนะครับ ให้อยู่ประมาณ 60-70 มิลลิลิตรได้เลยนะครับ จากนั้นก็เติมครีมเทียมลงไปครับของยี่ห้อดรีมมี่ 3 ช้อนโต๊ะครับ คนให้เข้ากันก่อนครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะมาเติมเกลือลงไปครับ 1/8 ช้อนชา เพื่อตัดความหวานตัดความมันนะครับ ตามด้วยนมข้นจืด 80 มิลลิลิตรครับ ตามด้วยนมข้นหวาน 100 มิลลิลิตรครับ ใครที่ไม่ชอบทานหวานก็ลดลงได้นะครับ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลย เราก็นำวิปปิ้งครีมออกมาจากช่องฟรีซได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้พี่บิ๊กจะตีวิปปิ้งครีมด้วยเครื่องผสมอาหารนะครับ ใครไม่มีให้ใช้เป็นตะกร้อมือได้เลย เวลาตีวิปปิ้งครีมนะครับ ให้จุ่มตะกร้อของเครื่องผสมอาหารลงไปก่อน จากนั้นก็ตั้งให้ตรงนะครับ เปิดเครื่องใช้ระดับความเร็วต่ำสุดก่อนนะครับผม วิปปิ้งครีมจะได้ไม่กระเด็นนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ วิปปิ้งครีมแต่ละยี่ห้อรสชาติการขึ้นฟูก็จะแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำสูตรตามพี่บิ๊กพี่บิ๊กก็แนะนำให้ใช้เป็นยี่ห้อที่พี่ใช้นะครับผม ใครที่อยากจะให้พี่บิ๊กทำคลิปที่ไม่ใช้วิปปิ้งครีมก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับ ตีไปเรื่อยนะครับ จนกว่าวิปปิ้งครีมของเราจะตั้งยอดแข็งแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้ว หลังจากนั้นก็นำชาที่เราผสมไว้เทลงไปเลยครับ ตามด้วยสีผสมอาหารนะครับ ให้เพื่อนๆค่อยๆทยอยใส่สีผสมอาหาร เพราะว่าวิปปิ้งครีมยี่ห้อนี้จะติดขาวนะครับ หลังจากนั้นก็ผสมให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลย เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ ให้เราตีต่อนะครับผมเป็นเวลา 1 นาที ด้วยความเร็วต่ำสุดนะครับ เพื่อไล่ฟองอากาศออกนะครับสำหรับสูตรทำขายนะครับ ก็ใช้สูตรนี้ได้เลยครับผม จากนั้นก็นำมาเทใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้ ใครจะใช้เป็นกล่องพลาสติกที่มีฝาก็สามารถทำได้เช่นกันครับ จากนั้นนำเข้าแช่ช่องฟรีซในการแช่ช่องฟรีซแช่ประมาณ 6-7 ชั่วโมง เพื่อให้เนื้อไอศครีมของเราแข็งตัวนะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเย็นของตู้เย็นแต่ละเครื่องด้วยครับ เมื่อครบเวลาแล้วนะครับ เราก็นำออกมาจากช่องฟรีซได้เลย พักไอศครีมของเราไว้ประมาณ 5 นาทีได้นะครับ จะได้ตักง่ายๆนะครับ เมื่อครบเวลาแล้วก็นำที่ตักตักไปรับประทานได้เลยนะครับ ใครอยากได้เนื้อที่เนียนๆกว่านี้พี่บิ๊กแนะนำให้นำไปปั่นนะครับ แต่ปริมาณไอศครีมของเราก็จะลดน้อยลงนะครับผม เดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปสูตรที่พี่นำไปปั่นนะครับ นี่ก็เป็นรูปสูตรที่พี่นำไปปั่นนะครับ ทุกคนเนื้อเขาก็จะเนียนมากเลยนะครับผม ปริมาณไอศครีมของเราก็จะลดน้อยลงด้วยนะครับ จากนั้นก็ตักไปรับประทานได้เลย ในการตักนะครับ ให้เอาที่ตักจุ่มน้ำก่อนไอศครีมของเราจะได้ออกมาง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมด้วยกันครับ รสชาตินะครับของไอศครีมชาไทยของเรา หวานมันกลมกล่อมมากๆเลยครับ และที่สำคัญกลิ่นชาก็ถึงใจมากเลยนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เนื้อที่เนียนกว่านี้นะครับ ก็นำไปปั่นอีกรอบนึงนำเข้าช่องฟรีซอีกรอบนึง แล้วก็นำมาตักกินได้เลยนะครับผม จะได้เนื้อที่เนียนมากแล้วก็กลิ่นก็จะหอมมากขึ้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้พี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ